เส้นทางกว่า 30 ปีของ “ปอ ปุณยวีร์” อดีตผู้ประกาศข่าวช่อง 3 กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่หลายคนจับตามอง หลังจากเธอถูกปลดออกจากตำแหน่งอย่างกระทันหันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทั้งที่เป็นหนึ่งในบุคลากรที่อยู่คู่ช่องมานานที่สุด และเคยเป็นพิธีกรข่าวร่วมกับสรยุทธ สุทัศนะจินดามาแล้วอีกด้วย เธอคือผู้หญิงที่ทำงานหนัก และเติบโตมาพร้อมกับรายการชื่อดังอย่าง 30 ยังแจ๋ว ที่ออกอากาศตั้งแต่ปี 2549 จนถึงปี 2562 โดยมีการเปลี่ยนแปลงทีมพิธีกรอยู่หลายครั้ง แต่ชื่อของ “ปอ ปุณยวีร์” ก็ยังคงเป็นที่จดจำเสมอ หลังจากนั้นเธอยังทำหน้าที่ในรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว และอ่านข่าวในพระราชสำนัก รวมถึงทำหน้าที่ในรายการพิเศษและข่าวสั้นต่างๆ ของสถานีช่อง 3 มาโดยตลอด ปอ ปุณยวีร์ หรือชื่อเดิม ออนปริยาหุ่นศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2513 ย่านตลาดพลู เรียนจบปริญญาตรีนิเทศศาสตร์ เอกประชาสัมพันธ์ รุ่นแรกของมหาวิทยาลัยสยาม เส้นทางชีวิตของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยการฝึกฝน พิสูจน์ความสามารถ และการยืนหยัดในวงการข่าวที่มีการแข่งขันสูง แม้จะถูกปลดอย่างไม่คาดฝัน แต่เธอก็ออกมาเปิดใจอย่างสงบนิ่งในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ว่าเธอเตรียมใจมานานแล้ว เพราะรู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรือใหญ่แบกไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องมีคนลง เธอกล่าวอย่างเข้าใจสถานการณ์ พร้อมยืนยันว่า แม้จะไม่ได้เป็นพนักงานประจำแล้ว แต่ก็ยังมีโอกาสรับงานในฐานะฟรีแลนซ์กับช่อง 3 อยู่ เส้นทางชีวิตของเธอไม่เพียงสะท้อนความผูกพันกับสื่อไทย แต่ยังสะท้อนถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เตรียมใจรับความเปลี่ยนแปลง และยังคงเดินหน้าทำในสิ่งที่รักต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้